สวัสดีครับน้องๆป .6 ที่น่ารักทุกคนนะครับรวมไปถึงน้องๆป .5 แล้วก็พี่ๆม .1 ด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับข้อสอบข้อนี้ สอบเข้าสาธิตปทุมวันครับ มาความรู้นะครับข้อนี้ที่เราจะต้องใช้มีอะไรบ้างครับความรู้นะพี่จะเขียนเอาไว้ให้ หลักการของเลขยกกำลังครับ ตัวแรกเลยครับ a กำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n โอเคไหมครับ ต่อไปครับ step ที่2ลูก ตัวนี้ครับ a กำลัง x เท่ากับ เอาอะไรดีอะ a กำลัง y แล้วกัน เมื่อฐานเท่ากันนะครับฟังดีๆนะลูกเมื่อฐานเท่ากันเราจับเลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เลยครับ โอเคไหม ตามทันนะครับ อีกอันหนึ่งลูกกฎการถ่ายทอดครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรูปพี่ชัดบัง กฎการ ถ่ายทอด นะครับจำได้ไหมกฎการถ่ายทอดใช้ยังไงนี่ไงเมื่อ a เท่ากับ b นะครับ และ b เท่ากับ c เราเลยสรุปได้ว่า a เท่ากับอะไรได้เลยลูก a เท่ากับ c ครับ เคลียร์ไหม ตามทันนะ เอา พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านโจทย์กันครับ ข้อแรกนะครับเขาบอกว่า ข้อที่1นะ จากสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ a กำลัง x เท่ากับ b แล้วก็อะไรอีกอ่ะ b กำลัง y เท่ากับ c c กำลัง z เท่ากับ a ใช้กฎ การถ่ายทอดไหม ตรงนี้ a กำลัง x ใช่ป่ะแล้วก็ b ถูกไหม b กำลัง1เพราะนั้นทำให้มันเป็น b กำลัง y ครับ จับยกกำลัง y ครับ เพราะนั้นยกกำลัง y ทั้งสองข้างนะลูก มันก็จะกลายเป็น a กำลัง x ทั้งหมดยกกำลัง y เท่ากับ b ยกกำลัง y แล้วสิ่งที่โจทย์ให้มา b กำลัง y มีค่าเท่าไหร่ลูก โจทย์ให้นะ b กำลัง y มีค่าเท่ากับ c ครับเฮ้ย นี่ไง เท่าไหม a กำลัง x y เท่ากับ b กำลัง y b กำลัง y เท่ากับ c เพราะนั้นสรุปได้เลยครับว่า a กำลัง x y เท่ากับอะไรลูกเท่ากับ c ครับ ต่อไป โจทย์ให้อะไรมา นี่ไง c กำลัง z เท่ากับ a ใช่ไหม ในเมื่อ c กำลัง z เท่ากับ a เราก็เปลี่ยนก้อนนี้ครับ ให้ทำยังไงก็ได้ให้มันกลายเป็น c กำลัง z เพราะนั้นก็ยกอะไรลูก ยกกำลัง z ครับ ยกกำลัง z มันก็จะกลายเป็น ขอเลื่อนหน่อยได้ไหม เลื่อนหน่อยนะ a ยกกำลัง x y นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง z เท่ากับ c กำลัง z โจทย์ให้อะไรมาลูก โจทย์ให้นะครับ c ยกกำลัง z เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับ a จบ ง่ายไหม ง่ายไหม เพราะนั้น เราก็เลยจะสรุปได้ว่านี่ครับ ใช้กฎการอะไรได้อีก การถ่ายทอด เพราะนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่า a ยกกำลัง x y z มีค่าเท่ากับ a ลูก เฮ้ย ฐานเหมือนกันจับเลขชี้กำลังมาเท่ากัน ตรงนี้เลขชี้กำลังเป็น 1 เพราะฉะนั้นก็พอจะสรุปได้ว่า x y z นะครับ มีค่าเท่ากับ 1 ครับ จบ ใช่ไหม โจทย์หา x y z ใช่ไหม จบแล้วครับ ข้อแรก ตามทันไหม ข้อที่2ก็คล้ายกัน ข้อที่2บอกว่าอะไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิม เหมือนเดิม จบ ข้อที่2อ้างเลยลูก อ้างจาก ข้อที่1นะครับ x y z มีค่าเท่ากับ 1 เลื่อนหน่อยนะ เนื่องจาก x y z มีค่าเท่ากับ1ใช่ไหม โจทย์ต้องการอะไร ดังนั้น x y z บวก13เลยมีค่าเท่ากับ x y z เท่ากับ1บวก13ก็เลยกลายเป็น14เอา จบครับ อันแรกตอบ1อีกอันหนึ่งตอบ14เนี่ย เรื่องหลักการของเลขยกกำลังนะครับ สไตล์โจทย์มันก็จะประมาณนี้นะ มันก็จะประมาณแบบเทียบไปเทียบมาเทียบไปเทียบมา ฝากด้วยนะครับน้องๆใครที่ดูมันจะถึงข้อ47ไม่ต้องกลัวครับ กว่าที่พวกหนูจะไปสอบรอบหน้า300ข้อต้องมาครับ เอาพร้อมไหม กดกระดิ่ง กดติดตามกันด้วยนะครับ เวลาพี่ชัดลงข้อสอบดีๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนมาที่พวกหนู ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้อถัดไป